สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ก็อยู่ที่ ใน โครงการคชอาณาจักรนะครับ มาดูพ่อใหญ่
ค่ะ
พลายคำมีนะครับ
พลายคำมีนะดูดู
ก็มาถามข่าวคราวนะครับเพราะว่าไม่ได้มาส่งข้าวสองวันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะอะไรคะที่ไม่ได้มาส่ง
คุณย่าคุณย่ามาแล้ว
อ๋อ มีแม่บ้านมาแล้ว
คุณ มีแม่บ้านหรือว่าคุณย่ามาดูแลคุณปู่แล้วนะครับ
เหมือน เหมือนเสียงรถมาแล้ว
เราก็เลยจะมาดูว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะมา
เราไม่ได้เมื่อเช้าก็ไม่ได้ส่งข้าวนะคะ เพราะว่าแกมีแม่บ้านมาแล้ว
ใช่ครับ ครับเพราะว่ามีแม่บ้านมามาดูแลแทนลูกหลานแล้ว
อืม
อ่าลูกหลานก็
ภารกิจก็เยอะด้วยนะคะ
ใช่ครับก็เลย คุณปู่บอกว่าไม่ต้องมาส่งแล้ว
อืม
ว่ามีคุณย่ามากินข้าวเป็นเพื่อนแล้วอืม
อืม แล้วก็คุณ ปูเมาก็เอาข้าวสารมาให้หุงแล้วเนาะ
เดี๋ยววันหลังก็เราจะเอามาให้ด้วยนะครับถ้าหมด
ใช่ มีข้าวสารมาส่งแล้วเราดูดูตอนนี้นะคะดูเดี๋ยวซูมให้ดู ทำไมตัวแบบว่า
กลมบุ๊เลยครับ
อ้วนแล้วกลมดูท้องนะคะ โอ้โห เจ้าของเขากินเออเลี้ยงดีมาก
ผู้บ่าวผู้สาวมามามาจะตัดหญ้า
ตอนนี้ควานไม่อยู่นะคะ ตอนนี้ควานไม่อยู่ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ควานมาแล้ว
มาจะตัดหญ้าครับ
โอ้พ่อใหญ่คำมีอยู่เชือกเดียว ซึ่งควานตอนนี้ ไปตัดหญ้าอยู่ เพราะว่าได้ยินเสียงรถซาเล้งของเรานะคะ
ลูกกอดกันมาเลยครับกอดกันมาเลย
แววแววมา
ไปฮันนีมูนมา
<laughs> ให้รถไว้ใช้งานหนึ่งคันนะคะ
ใช่ครับ
โอ้นู่น
เหมือนผู้บ่าวผู้สาวเลยนะครับ
มาแล้ว ผู้บ่าวผู้สาว
เออไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะคุณปูนีในวัยที่วัยหกสิบกว่าแล้วใช่ไหม หกสิบหก
หก
โอ้
สิบหกลบสิบห้า
หกสิบหกโอ้โห สิ่งซาเล้งโอ้โอ้โอ้
หนักหนักทั้งคนหนักทั้ง
รถรถของเรามันก็จะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
สงสัย สงสัย
โอเค
สงสัยหัวเทียนจะบดหรือเปล่า
แม่นบอก
เออ
อากันนะ แม่นบอก
บ่รู้ขอแต่ว่าสตาร์ทได้ไปเลย
มาเลยโอ้โห
โอ้คันคันนี้มันจังสีมันบ่ค่อยมีแห้ง
นี่ครับ รู้สึกว่าจะอิ่มมากเหลือเกินนะครับช้างนี่
ทำไมอิ่มแรงแท้โกน
อืม
ดูค่ะดูท้องนะคะ ดูท้อง
คนจะลามตกกระบือนี่
โอ้
ไปเลี้ยงทั้งวันครับวันนี้
คุณปู่เอาไปเลี้ยงด้านนอกไปกิน
เป็นยังไงบ้างการอยู่การกินทุกวันครับ
ได้สบายผ่าน
สบายสบาย
สบายสบายครับ
คนก็อิ่มช้างก็อิ่ม
คนก็อิ่ม
ก็อิ่ม
คนก็กินข้าวอร่อยแล้วใช่ไหมก่อน
ฮะ
คนก็กินข้าวอร่อยแล้ว
อร่อยคนก็อร่อยช้าง
อืมแต่ก่อนก็บอกว่ากินคนเดียว
อ๋อ แต่ก่อนกินคนเดียว
ทีนี้กินสองคนอร่อยเลย
อ่าแต่อร่อย
อ๋อแต่ก่อนกินคนเดียวกินไม่อร่อยตอนนี้
อืม
อ่า มีเพื่อนกินแล้วกินอร่อย
กินไปก็หยอกกันไปนะครับโอเค
อืม
อ่ะดูทางนู้นจะเป็นพลายงามนะครับอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ดู นี่เห็นรถย่ามาแล้วโอ้โหโบกหา
เตียงเตี้ยเอง พลายงามไปอยู่ฝั่งนู้น
ตอนกลางคืนนี่คุณปูต้องผูกด้านนอกใช่ไหมคะ
คืนนี้ผูกนอกไหมน่าจะน่าจะผูกนอกเพราะ
ถ้าดูบรรยากาศเนาะถ้ามาฝนไม่ตกคุณปู่ก็จะพาปลูกด้านนอก
บรรยากาศดีๆแน่นอนเมื่อเมื่อคืนผูกตรงนี้ล่ำมัดตรงนี้ไม่ ได้นอน อันนี้น่าจะ
อืม
นอนไม่ได้
ได้ คือมันไม่มันไม่คุ้นเคย
มันไม่คุ้นเคยกับนอนพื้นปูนเนาะ
นอนพื้นอย่างนี้มันคงไม่ถนัด
ใช่ครับ
อืมไม่คุ้นเคยกับนอนพื้นปูนตอนกลางคืนต้องเอาไปผูกล่ามด้านนอกนะคะ
ไอ้นี่นี่ยากของใครนี่
ของตา คำมีอะไรนะทองคำ
ตะพุด เออของตะพุด
อ๋อหญ้าของตะพด
แกพด
ตะพดแบ่งหญ้าให้คุณปู่ไปตัดนะคะ
ทองคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกส่วนหนึ่ง
ตรงไหน
นี่มันไกลนี่
งามไหม
ไม่ค่อยงามหรอก
โอ้ยงามอะไรก็ยาไม่ค่อยได้ตัดเนาะ มันก็เหมือนเหมือนกันนี่แหละ
ใกล้ๆตรงไหน
นี่แถวๆปูเลี้ยงช้างนี่แหละ
ตรงนี้แต่ตแกพดแกก็ให้เยอะอยู่
เออก็ไปตัดเสร็จทีละเจ้าทีละเจ้าก่อน
ตัดไปก่อนเออ
เจ้าละวันสองสามวันอะไร
โอ้ เดี๋ยววันนี้มีช้างพลายที่ไหนมานะคะ
อืมอยู่นี่ไม่ใช่อยู่สองวันอะไรเนาะ
นู่น มีหนุ่ม
พอจะให้ไปจะมันมีอยู่สามล็อกสามล็อกแต่ว่าปลูกตอนนี้ปลูกใหม่สามล็อก
มีหนุ่มพลายงามนะคะมีหนุ่มพลายงาม
มันมีสี่ล็อก
มาทำอะไรไม่รู้นะคะตอนนี้
ปลูกปลูกสามเหลืออยู่ล็อกหนึ่งยังไม่ตัด
ของตะแกพดก็ได้หลายวันอยู่
โอ้ธรรมดาช้างตัวเดียวนี่นะกินจนลืม
กินได้กินได้ แกก็ให้แล้ว
นี่มันก็จะทรงๆกันอย่างนี้แหละแต่ว่ามันก็ดีดีที่เรามีหญ้ากิน
โอ้ยนี่ก็โอเคแล้ว
อืมช้างอ่า เริ่มกินดีแล้ววะ
ดีแล้วกินดีขึ้นทุกวันที่เยอะกินเยอะ
เพราะ กินดีขึ้น กินเยอะขี้เยอะคุณปูบอก
เมื่อคืนไม่ได้ออกไปเพราะกลัวว่าฝนมันจะตกเลยมัด
ไปเติมลมไม่ได้หมู่บ้านนี่
ว่า
บ่ลมรถไปเติมไม่ได้หมู่บ้านบ่
เติมแล้ว
หรือมันอ่อนอีกบ่
แป๊บเดียวก็อ่อนแล้วมั้ง
มันก็นักเนาะ
แม่นมันก็หนักมันก็สิซึมคือว่า
มันก็มีมั้ง
แต่ถ้าว่าสตาร์ทยากนี่ถ้าคันนี้สตาร์ทยากนี่ไม่ต้องทำอะไรขัดหัวเทียน ใส่ติดเลย ก็เอาเป็นอย่างนั้น
ไม่ยากรู้รู้จุดมันไม่ยาก
อืมรู้จุด
นิสัยของเขารู้นิสัยของรถแล้ว
บางครั้งก็น้ำมันหมดที่สตาร์ทไม่ติดนะ
มีมีสองอย่าง หัวเทียนกับน้ำมันนี่แหละคันนี้เพราะมันนานแล้วมันเก๋แล้ว
อ่า อืม
ก็ไม่ค่อยได้ขี่มันหรอก
เนี่ยพ่อพาไปดูนั้น
ก็ใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวจะพาไปดูพลายงามนะคะไม่รู้ว่าพลายงามเขาแวะมาทำอะไร
ว่าจะ ว่าจะไปไอ้
สูงเท่าไหร่จิ
เครื่องใหม่
โอ้ น่าจะมาวัดส่วนสูงนะคะดู
เอามากับใครนี่ใครเงิน
ฮะ
เอามากับใครพ่อ
มากับพ่อพ่อลูกเขาตัวนึง
เป็นไง
เป็นไงเจ๊สูงเท่าไหร่วะ
สูงขึ้นทุกวัน นี่ก็หลังโต
ตอนนี้ดูไม่ออกใช่ไหม
โตทุกวัน
เรามาดูมาดูพลายงาม
เอาดูความสูงพลายงามนะว่าจะเท่าไหร่แต่ว่าถ้า
อืม
ตามที่ดูแล้วน่าจะต่ำกว่าพี่เซมแน่นอน
พี่แซมพี่ขวัญเนี่ยสูสีกันฮะ
พี่เซมวันนี้นะเห็นเจ้าหน้าที่เขาว่าอ่าสองเมตรแปดสิบนะ
เออ
สองเมตรแปดสิบ
ของของอ่าหายพลายงามเท่าไหร่
หกสิบหรือเปล่า
หกสิบห้าพี่แซมแปดสิบ
สองเมตรแปด อ๋อพลายงามสองเมตรหกสิบห้านะคะ
เนาะ บึ๊ด
สองเมตรหกสิบห้าเซนเท่ากับพ่อใหญ่
อ๋อ ฮะพ่อใหญ่เท่าไหร่
สองเมตรหกสิบห้าเท่ากัน
พ่อใหญ่นะอ๋อพ่อใหญ่สีทับไทยก็สองเมตรหกสิบห้า
ถ่ายภาพ ว่าตอนตอนเดินด้วยกันเขาก็เท่ากันเลยเนาะ
เหรอ
ฮะเท่ากัน
พี่แซมวันนี้ที่เรามาตรวจสุขภาพนะคะสองเมตรแปดสิบนะคะ
อืม สองเมตรแปดสิบกี่ฟุตนะเนี่ย สอง
สองเมตรแปดสิบก็
กี่ฟุต สองฟุต
สูง
เฮ้ยมันต้องแปะ สองเมตรแปดสิบแปดฟุตไหมได้ไหม
สิริมงคล
สามห้าสี่ห้า
สองเมตร เจ็ดสิบห้า
สองเมตรเจ็ดสิบห้า
เกือบเกือบพันพิเศษแล้ว
สูสีกันแล้วเนาะก็มันมันดูแบบนี้มันดูแบบ
หางมันเป็นเทียนเงี้ยไป
สาม ห้าสี่ห้าสาม
ก็ความสูงก็ไล่เลี่ยกันนะคะนี่สองเมตรหกสิบห้า กับพี่แซมก็สองเมตรแปดสิบนะคะวันนี้ ส่วนพี่ขวัญไม่ได้มานะไม่ได้มาวัดตรงนี้นะคะก็ไม่รู้แต่ว่าสูสีพี่แซมแน่นอนรุ่นราวคราวเดียวกัน
สูงกว่าอยู่ครับ
อืมใคร ขวัญ
ควาน
โอ้ขวัญขวัญสูงกว่าช้างแน่นอน
ใช่ครับเพราะอยู่บนคอช้าง
อืมเหมือนเหมือนฟูจิกับอาพลายงามนะคะฟูจิก็สูงกว่า
สิริมงคล เมตรสองเมตรเจ็ดสิบห้า
อืม
สองเมตรเจ็ดสิบห้า
ตอนนี้เขาซื้อมีคนละอันเลย
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า
ฮะ
ซื้อมีคนละอันเลย
สามห้าสี่ห้า
เป็นคนอันอันนี้เข้าพ่อใหญ่เลย
สาม สามเก้าสี่สองห้าสี่ห้าห้า
อ๋อความสูงเท่ากับพ่อใหญ่
พ่อใหญ่สีทับไทยก็สองเมตรหกสิบห้า
อาชีพสูงกว่าที่งาม
<laughs> จิสูงกว่า
อาชีพสูงกว่า
นี่สูงนะนี่จานดูขามันเลย ดูเป้าขา
หางหางก็เผือกสวยโอ้โห นี่ค่ะ หางประมาณคล้ายๆเหมือนแม่น้อยเลยนะคะ
ขามันใหญ่
ต้อง
นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ
ขายาวและใหญ่นะโอเค
อ่าพลายงามก็มา วัดส่วนสูงนะเพราะว่าความ
ตอนนี้ก็ทราบ
อ่าแน่ชัดตอนกลางวันคือ
ความสูงแล้วนะครับ สองเมตร หกสิบห้าเซน
พนักงานเยอะอาจจะไม่ได้ดูแบบชัดเจน
สิริมงคลวัดไปแล้วได้ สองเมตรเจ็ดสิบห้า
อืม
สูงกว่าพลายงาม
วิธีกัน
สูสีกันสูสีกัน
สิบเซน
ความสูง
พ่อใหญ่ก็สองเมตรหกสิบห้าเท่ากันนะครับ
เจ็ด
พ่อใหญ่คำมีเลยปูสูงเท่าไหร่ได้มาวัดกับเขาไหม
สูง แปดฟุตสิบเซน
แปดฟุตสิบเซนเท่าไหร่ล่ะ
แปดฟุตสิบเซนนี่กี่เมตรเนี่ย
เซนเท่าไหร่
<laughs> ถ้าพูดพูดเรื่องฟุตนี่ไม่รู้เรื่อง
ก็จะฟิตฟิตฟัดฟัด
แปดฟุตสิบเซน
อืม
คุณตาไม่ได้มาวัดตรงนี้บ่
เอ๊ะ
ไม่ไม่ได้วัดตรงนี้
นี่เด็กก็นี่เอามายืนตรงนี้ก็รู้ความสูงแล้ว
แปดฟุตมันแปดฟุต
วันนี้ลุงมาทำอะไรลุง
มาดูมาทำข่าวข่าวคุณปู่ครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
อืมการกินอยู่
อืมถามข่าวข่าวคุณปู่
หายออกไปไหนครับเนี่ย
เป็นยังไง
กินอยู่เขาว่ามาถามว่ากินข้าวสนุกโอ้กินข้าวอร่อยแล้ว
ก็กินอร่อยนอนก็หลับ กินข้าวอร่อยกินอิ่มทุกวัน
มีคนโยกด้วย
มีคนโยกมีเพื่อน
อืม
มีเพื่อนคุยมีเพื่อนกิน
คุย อืม
พูดคุยถาม
ถามข่าวคราวยามเย็นนะคะ คุณปูนะคะ ซึ่งภารกิจช่วงเช้าของเราเยอะนะคะ
ขามันมันสมดุล
กว่าจะได้ตัดหญ้ากว่าจะทำความสะอาดทำกับข้าว
มันยาว พอขายาวมันไม่ใหญ่มันดู
ก็ภารกิจ
โอ้
วุ่นวายแล้วช่วงนี้ก็เป็นการช่วง
นี่มันใหญ่นะนี่ ยังไม่เต็มที่นี่ขามันใหญ่ต้อง
ตรวจสุขภาพช้างต่อสัญญาช้างนะคะ
วันนั้นวันนั้นไม่ไม่ได้จับพลายงามครับวันนี้จับแล้ว
ปืนแต่เท้าน่ะ
โอ้วันนี้จับพลายงามแล้วโอ้เดี๋ยวหางก็ตบเอาหน้า ดูหางสิหางสวยเหมือนแม่น้อยเลย
งามยังไม่เต็มงามันยังเด็กอยู่นะ
ดูค่ะนี่เอกลักษณ์ ซุ้มเขาก็มีหางดอกแล้วเนาะ
อืม
ซุ้มเราก็มีดอกเหมือนกันโอ้
มันยังเด็กอยู่งามันยังเล็ก
ได้หางดอกมาอยู่ด้วย
อืม ของเราก็ดอกซุ้มสีทับไทยก็ดอกนะคะ
เพดานขาวไหมเพดานสีชมพูไหม
หัดไว้ไหมจิ๊ก บนรุ่ง
เนาะ
อาปากเลยเด้
ปากคุณปู่บอกว่าจะดูปากเพดานขาวไหม
บนรุ่ง บนไหม
ถ้าเพดานขาวจะดีใช่ไหม
เพดานสีชมพูมันจะเข้าตำรา
ไม่ไม่ชมพูหรอก
เพดานพูไหมนะ
ลุง ตะกี้เลย
ทำไมชมพู
เลยก็ปกดำมือ ลุง
โอ้ดังนั้นโอเคละ
คุณปู่บอกว่าถ้าเพดานอะไรนะเนี่ย
ไม่มีที่ไม่มีที่ติ ไม่มีตำหนิว่างั้น
เพดานขาว
ถ้าเพดานขาวจะดี
เถอะ
ออกสีชมพู
อ๋อจะเป็นยังไง
จะดีครับดี
จะดีจะบางเชือกเป็นยังไง
ดำ
บางเชือกจะดำจะนิสัยไม่ได้ใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างครับคุณตาเดี๋ยวมาฟังจากคุณตานะครับ
อ๋อ
เลยเข้าตำราเข้าตำราทุกส่วนหางก็โอเคหูก็ได้
โอ้ คุณปู่บอกเข้าตำราทุกส่วน
ปากดี อะไรก็เรียกอะไรกระตอยมันเนี่ยกระตอยมันก็ยาว
เพราะคุณปู่เนี่ยเป็นเป็น คนที่เลี้ยงช้างรุ่นแรกๆเลยนะคะ
ปากสนิท งาบาน หัวเจิดโอ้ยดูอกกว้าง
อืม
ใช่โอเคแล้วเข้าตำราเยอะแล้วเข้าตำราเลย
เล็บได้ไหมครับเล็บ
เล็บโอเคเลยผ่านเล็บสวยเขาเรียกว่าเล็บอะไรนะเล็บขาว
เล็บผ่านว่ะ ถือว่าเป็นปรมาจารย์ด้านช้างเลยใช่ไหมคะ
ขาวอะไรขาวน้ำตาล
ตานะครับฟัง
ขาวน้ำตาลสวยเล็บสวยเลยแก๊ปก็สวยด้วยเลยแก๊ปสวยมากเลย
ตาลีนะครับ
แก๊ปสนิท
อะไรแก๊ปสนิท
แก๊ปไปตรงนั้นนะเห็นไหมเขาเรียกแก๊ปนั่นนะเขาเรียกอะไรแก๊ป
ไงครับแก๊ปครับ
แก๊ปแบบไหน
นั่นนั่นไอ้ตรงที่สิบเจ็ดสิบแปดแก๊ปนั่นนั่น
ไหนตรงไหนเนาะ ไหนไหนตรงไหน
นั่นนั่นเขาเรียกแก๊ปโบราณนะ นั่นนั่นเห็นไหมตัวเล็กๆแต่มันมันตอนนี้มันไม่เล็กแล้วมันใหญ่ บางตัวมันเล็ก
ข้าง เล็บ
อาลุง
เล็บแก๊ปเขาเรียกแก๊ปนะ
มันไหน
ทีนี้เดือยเดือยกี่
ไอ้ตัวกลางไงตัวกลางเออตัวข้างในอ่ะนั่นแหละ
แก๊ปละ โอ
สัง้เกตสองข้างแหละจะมีสองข้างโอเคสิบแปดถ้ามีข้างเดียวสิบเจ็ดตำราเขาไม่ให้
อ๋อ
ไม่ให้เอา
แต่นี่ตำราเข้าตำราเข้าตำรา
ไม่ให้เอา อ๋อถือว่าเข้าตำราคุณปู่บอกอย่างนี้นะคะ
เข้าตำรา ไม่ไม่มีที่ตินะเล็บได้
อืม
ปากอะไรพีดานสีชมพู
อืม
เอ่อหน้างวงใหญ่งวงยาวหัวเชิด
อืม
อกว่าง
อืม
หลังโครงกันกล้วย
โก่งก้านกล้วยอืม
อืม
หางปัดศอกโบราณตำราเขาว่าโอเคละเข้าตำรา
หาง โอเคเข้าตำราโง่ตำรา
เข้าตำราปากสนิทปากกว้าง
<laughs>
ถ้าปากว่ามันเลี้ยงง่าย
จริง โอ้ยมันร่ำรวย
มันร่ำรวยอ๋อ
อะ ร่ำรวยเอาจริงนะนี่ไม่ไม่ได้อิงนิยายเรื่องจริงนะนี่
โอ
ครับครับครับเชื่ออยู่ครับ
้
พูดเรื่องจริง ปากกว้างถ้าปากแหลมแหลมเขาไม่ค่อยนิยมอ่ะ
โอ้ ส่วนด้านนู้นก็น้องพลอยพุทราเดินออกกำลังกายนะคะยามเย็น
เพราะมันค่านิยมมันน้อย
อืม
อืม
ค่านิยมมันไม่สูงแต่นี้ปากกว้าง
ตามตำรา
ตามตำราคุณปู่นะที่เคยเลี้ยงช้างมานะคะ
ปาก ตำราโบราณนะตาโบราณเขาว่า
ถือว่าพลายงามนี่ถือคชรักษ์
ตานีนะครับ
อ่าเข้าตำทุกกำลา
ถูกตำรา
เข้าตำราเข้าตำรา
ช้าง
หางไม่มีที่ติเลย
อืม หางไม่มีที่ติ
บันท้ายเป็นไงครับ
ท้ายสวย
ท้ายก็สวย
ท้ายสวยลึงงาม
ลึงงามเพดานก็ไม่ดำ
นี่มือมันยังไม่เต็มที่นะนี่มันยังเด็กอยู่อีกประมาณสักห้าปีโว้
เพดานออกชมพู อืม
จากไผเป็นไผ
สี่ห้าปีนี่โหใครเห็นก็จิ้งจกร้อง
อ่ะ ถือว่าอันนี้แหละค่ะยังไงก็คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว
จิ้งจกร้อง ใช่ใช่จิ้งจกมันร้อง จิ้งจกมันร้อง
<laughs>
จริงๆนะลึงมันยังไม่เต็มที่นะเนี่ยมันแค่แค่ริเริ่ม
อืม
ถ้าลึงมันเต็มที่มันจะดูดีกว่านี้อีกเยอะ
อืม ยังพี่แซมเดปูถูกตำราไหม
ตำราเข้าตำราตรงนี้ไม่มี
ฮะ
ฮะ
ไม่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 ออกนอกตำราดู
เดี๋ยวยังพี่แซมถูกตำราไหม
พี่พี่แซมนี่ไม่ถูกตำราตรงไหนฮะ
ในกรอบ ตรงไหน
พี่แซมนะไม่ถูกตำราตรงไหน
แซมตรงไหนนะยังนึกหาไม่ได้นะก็ยังไม่ได้ดูพูดมันพูดไม่ได้
หูไหม พูดไม่ได้นะเดี๋ยว
นี่เรายังไม่เห็นตัว
เออเดี๋ยววันหลังเราจะให้ภาพพี่แซมมา
นี่ รู้ไหมว่าไม่ถูกตำราตรงไหน
ยังยังไม่รู้มันถูกตรงไหนเพราะยังไม่เห็นมันเห็นชัดเจนต้องดูอย่างนี้ถึงจะรู้
ตรงที่มันขี่ไม่ค่อยได้เลย
เออเดี๋ยววันหลังเราจะให้อ่าคุณปูไปดูพี่แซมนะว่าพี่แซมเรา
ถ้าเราพูดปากเปล่ามันไม่ถูกตรงนี้เราดูเราดูในสายตาเราพูดตามความเป็นจริง
ถูกตำราตรงไหนหรือไม่ถูกตำราตรงไหนอะ
สายตามันมันบ่งบอกมัน
เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะคะ
ครับผม
มันบ่งบอกมันเอง
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
มันเป็นเรื่องจริงแต่เราพูดไปเลยมันพูดไม่
ขออยู่เอ่อขออ่า
ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ได้มันพูดไม่ถูก
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองฝากกดติดตามฝากกด
ต้องต้องเห็นตัวจริงอย่างนี้เราถึงจะพูดได้
subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อืม
สวยจริงๆ
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับสวัสดีครับ
ช้างนี่มันจะอยู่ประมาณ
สวัสดีค่ะ